วิดีโอนี้เนี่ยเรามาคุยกันถึงเรื่องของตัวที่ผมเกริ่นไว้ครั้งที่แล้วก็คือตัวของ iCloud Photo นะครับแล้วก็ตัวของ Google Photo ว่าการใช้งานมันแตกต่างกันยังไง แล้วก็เราจะเลือกซื้อตัวไหนดี ส่วนประสบการณ์ส่วนตัวผมบอกกันเลยว่า ผมใช้ตัวของ Google Photo มากกว่าตัวของ iCloud Photo จริงๆแล้วเนี่ยตัวของ iCloud Photo ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี คือมันดีแล้วมันดีมากด้วย แต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่นะครับว่าผมทำไมถึงต้องใช้ตัวของ Google Photo แทนตัวของ iCloud Photo ในคลิปนี้มาคุยกัน เริ่มต้นที่ด้วยเรื่องของตัวราคาก่อนนะครับ ราคา service เนี่ยก็คือ คลิปที่แล้วก็คือผมบอกไปแล้วว่าตัวของ icloud ที่เป็นของ Apple นะครับ ก็คือมันเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท ก็คือ ห้าสิบ จิก แล้วก็ตัวของ Google เนี่ยมันเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาท ก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย จิก ในตัวของแพ็กเกจพวกนี้มันก็จะมี storage มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวของ iCloud iCloud Drive นะครับ ก็คือให้จัดเก็บไฟล์ได้นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็มีตัวของ iCloud Photo นะครับก็คือในส่วนของที่มันเก็บรูปภาพเก็บวิดีโอของเรานะครับ ประเด็นก็คือว่าวิดีโอนี้เนี่ยจะจะคุยกันแค่เรื่องของตัว iCloud Scope ผมมาที่ตัวของเฉพาะตัวของการจัดเก็บรูปภาพแล้วก็วิดีโอ การจัดเก็บรูปภาพแล้วก็ตัวของวิดีโอเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณใช้แค่ตัวของ Apple อย่างเดียว ผมก็ยืนยันคำเดิมว่า มันเป็นอะไรที่มันสะดวกมากนะครับ แต่สมมติผมบอกว่าทำไมทำไมผมถึงเลือกที่จะใช้ตัวของ Google Photo มากกว่า เพราะว่าอะไรนะครับ iCloud ที่เป็นของ Apple เนี่ยมันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบ Cache โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวของกระดานชนวนของเรา อันนี้ก็คือสมมติเราถ่ายรูปมา Photo นะครับ ก็คือเรา ถ่ายรูปของเรามารูปหนึ่งแล้วเราก็ อัปโหลดขึ้นไปบนตัวของ iCloud นะครับ เราอัปโหลดขึ้นไป คุณถ่ายรูปมาแชะแชะแชะปุ๊บอยู่บนโทรศัพท์ แล้วคุณก็ อัปโหลดไปที่ตัวของ iCloud นะครับ ระหว่างทางเนี่ย ระหว่างทางที่จะขึ้นไปตัวของเซิร์ฟเวอร์ Cloud เนี่ย มันก็จะมี ตัวของอ่าเขาเรียกว่า คล้ายๆตัวสแกนไวรัสอะนะครับ ก็คือจะมีตัวของสแกนไวรัสดักดักอยู่นะครับ ก็คือก่อนที่คุณจะ อัปโหลดขึ้นไป แล้วก็ ก่อนที่คุณจะจะดาวน์โหลดลงมาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวของ อ่า security นะครับ ก็คือความปลอดภัย ก็จะมีเรื่องของตัวสแกนไวรัสดักอยู่นะครับ ก็คือไฟล์ที่มันไม่รองรับ ก็คือมันจะไม่สามารถอัปโหลดได้ อันนี้คือผมแชร์ประสบการณ์การใช้งานตัวของ iCloud Photo ของ Apple ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือผมเจอปัญหาก็คือตรงที่ว่า เวลาที่ผมใช้ iCloud Photo ของ Apple กับตัว Windows เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมอัปโหลดรูปจาก iPhone จาก iPad ไปที่ตัวของ iCloud Photo มันไม่มีปัญหาโอเคปะเวลาที่ผมอัปโหลดจากคอมเนี่ยมันจะมีปัญหาทันทีก็คือว่าไฟล์รูปภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอบางไฟล์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะอัปโหลดได้ คือผมถ่ายมาเนี่ยจากตัวของโทรศัพท์ Android เนี่ยแล้วผมจะเอามาอัปโหลดขึ้นตัวของ iCloud เนี่ยผ่าน พี ซี เนี่ยผ่าน Windows เนี่ย คือบางไฟล์มันไม่สามารถอัปโหลดได้ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่รองรับ พอผมอัปโหลดไม่ได้ปุ๊บ มันก็เลยเกิดปัญหาที่ว่าอ่ะโอเคงั้นผมก็ไม่ใช้แล้วตัวของเอ่อ Apple iCloud Photo เนี่ยนะครับ ก็คือผมก็เลิกใช้ไป มันไม่เหมาะกับการที่เราจะใช้งาน cross ระบบ หรือว่าใช้งานข้ามระบบจากเอ่อ Android ไปใช้กับพวก iPad หรือว่าใช้กับ Mac อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าตัวของ Apple มันออกแบบมาให้คุณใช้งานกับระบบของเขาอย่างเดียว ประมาณนั้นนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ตัวของ iCloud Photo นะครับ คุณแล้วคุณมี iPhone iPad Mac เงี้ย รูปภาพมันก็ซิงค์หากันหมดเข้าใจปะซึ่งอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่แค่ว่าของ Apple ทำได้ ตัวของ Google Photo ก็ทำได้ แต่ว่าอาจจะต้องมีการโหลดแอปเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ ตัวของ Google Photo ก็คือจะใช้ในส่วนของ แอป Google Photo นะครับ ก็คือโหลดแอปมาแอปเดียวแหละ แล้วก็ ทุกอย่างก็ซิงค์หากันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพตัววิดีโออะไรเงี้ยจากมือถือ Android ไป iPhone iPad อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Google Photo นะ มันก็จะซิงค์หากันหมดเหมือนกัน แต่ประเด็นก็คือว่ามันจะมีข้อเสียอยู่แต่ผมบอกนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นเรื่องของตัว Apple iCloud นะครับ ก็คือจบไปละ หลักๆที่ผมเลิกใช้เพราะว่าหนึ่งผมไม่สามารถอัปโหลดรูปภาพจาก พี ซี ขึ้นไปบน iCloud ได้ในบางรูปบางวิดีโอนะครับ บางคอนเทนต์นะครับ แล้วก็การที่จะดึงไฟล์มาใช้เนี่ยคือมันยุ่งยากมาก คือคุณต้องเข้าไปในตัวของ icloud ดอท คอม แล้วคุณก็ ไปดาวน์โหลดจากตรงนั้นลงมานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณจะอัปโหลดขึ้นไป มันก็อัปโหลดไม่ได้ผ่านหน้าเว็บ icloud ดอท คอม อะไรเงี้ยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่มันยุ่งยากมาก คือมันเอ่อ security มันสูงอะนะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของ secure security กับตัวของ convenience เนี่ย หรือว่าความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ย มันต้องแลกกันนะครับ ถ้าเกิดว่า security มันสูง ความสะดวกสบายและความง่ายในการใช้งานเนี่ย มันจะลดลง ถ้าเกิดว่าความง่ายมันใช้งานง่ายนะครับ security มันก็จะมันก็จะต่ำ คือมันต้องเป็นอะไรที่มันต้อง balance กันให้ดีนิดนึงเรื่องถัดมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของตัวของ Google Photo นะครับ Google Photo ก็คือเหมือนที่คลิปที่แล้วเลยที่ผมเอ่อเกริ่นไปก็คือว่า มันเป็น service ที่มันออกแบบมาเพื่อที่จะเหมือนเป็นตัว universal นะครับ ก็คือว่าเราสามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวของ iPhone iPad Mac Windows นะครับ แล้วก็ตัวของมือถือ Android เอง คือคุณสามารถใช้มันได้กับทุกอุปกรณ์ Google Photo มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน ก็คือว่า เวลาที่มันจะ backup ข้อมูล หรือว่าเวลาที่คุณต้องการลบข้อมูลเนี่ยสมมติว่าผมใช้ตัวของ iCloud ของ Apple คู่กับตัวของ Google Photo เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเวลาที่เราจะลบไฟล์ลบอะไรเนี่ยคือมันลบค่อนข้างยากนิดหนึ่งคุณลบในแอป Google Photo มันจะมีให้เรากดอยู่ก็คือว่าจะ sync ข้อมูลไหมนะครับก็คือว่าถ้าเราลบในแอป Google Photo ปุ๊บเราจะให้ตัวของรูปภาพที่อยู่ในเครื่องเนี่ยมันหายไปด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือมันต้องกด allow ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ คือว่ามันจะมีให้เราเลือกว่าเรา backup อะนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติ๊ก backup ปุ๊บก็คือว่ามันก็จะ sync ข้อมูลกันตลอดเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่าสมมติผมกดลบรูปภาพใน Google Photo บน iPhone นะครับ โอเค ใน iCloud เอ่อใน Google Photo เนี่ยรูปภาพมันก็หายไปนะครับ แต่ทีนี้พอผมมาเปิดบน iPad ปุ๊บรูปภาพใน Google Photo มันยังหายไปนะ แต่ว่ารูปภาพใน iPad เนี่ยมันยังอยู่ คือเหมือนผมต้องมาคอยตรวจเช็คตลอดเวลาว่าเอ่อมันหายไปหรือเปล่า หรือว่ามันยังอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง ก็คือถ้าเกิดว่าผมแนะนำนะ ถ้าเกิดว่าใช้ Google Photo เนี่ยมันใช้ได้งานหลายอุปกรณ์ก็จริง แต่เวลาเปิด sync อ่ะให้เปิดแค่เอ่อหนึ่งหรือว่าสองอุปกรณ์แค่นั้นพอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดทุกอุปกรณ์ บางทีเวลาที่มันจะ sync ข้อมูล sync อะไรกันเนี่ย บางทีเราอาจจะงงว่า เอ้า ไหนว่าเราเราลบทิ้งไปแล้วทำไมมันยังอยู่อีกเครื่องนึงอยู่อะไรเงี้ยอีกเครื่องนึงมันยังยังมีรูปภาพอยู่ ทั้งที่เราลบไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งปัญหาเนี้ยมันจะไม่เกิดกับตัวของ iCloud Photo ของ Apple นะครับ นะครับ ก็คือว่าสมมติคุณกดลบที่เครื่อง iPad เครื่อง iPhone เครื่อง Mac ก็รูปภาพก็หายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นของ Google Photo เนี่ย คุณกดลบที่เครื่อง iPhone รูปภาพมันจะยังอยู่บนตัวของเครื่อง Mac แล้วก็เครื่อง iPad นะครับ คือมันจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าการใช้งานเนี่ยมันก็สะดวกกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานหลายระบบ อย่างเช่นใช้ Android ไปด้วย ใช้ Windows ด้วย แล้วก็ใช้ตัวของ iPad ด้วยอะไรเงี้ย คือการใช้งานการซิงค์ข้อมูลเนี่ยมันจะทำให้เราสะดวกกว่านะครับ มันไม่ต้องมากังวลเรื่องว่าเอ่อมันจะมีไฟล์ cache หรือเปล่าอะไรเงี้ย เวลาเรากดเคลียร์ปุ๊บมันก็เคลียร์ให้เลยนะครับ มันต่างจากตัวของตัวตัว iCloud ของ Apple นะครับ iCloud ของ Apple ก็คือว่ามันจะมีการเก็บไฟล์ cache ไว้ในเครื่องด้วยครับ ก็คือมันเหมือนกับว่าไฟล์ cache ก็คือประเด็นเรื่องของไฟล์ cache นะครับ ก็คือเล่าก่อนไฟล์ cache เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นไฟล์ไฟล์รูปภาพของเรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ แต่ว่าตัวของระบบเนี่ยคือมันจะเก็บไว้เผื่อว่าเราจะเรียกใช้ เมื่อเราเรียกใช้ปุ๊บมันจะได้ไม่ต้องไปโหลดจากตัวของเซิร์ฟเวอร์ลงมา แต่ว่าปัญหาของ เอ่อ iCloud Photo ของ Apple เนี่ยคือมันเก็บไฟล์ cache ไว้เยอะเกินไป สมมติว่าโทรศัพท์คุณมีพื้นที่อยู่ หกสิบสี่ จิกเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวเครื่องของคุณพื้นที่ไม่เต็มจริงๆ มันจะไม่ลบไฟล์ cache พวกนี้ออกให้เห็นปะอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับ นี่คือเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมผมถึงเลือกย้ายมาใช้ตัวของ Google Photo แทน ก็คือปัญหาเรื่องของไฟล์ cache นั่นเองนะครับ ไฟล์ cache มันจะเก็บเต็มๆอ่ะ สมมติคุณมี หกสิบสี่ จิก มันจะเก็บไว้เหลือประมาณ หกสิบจิก หกสิบสองจิกประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้าเกิดว่าพื้นที่มันเต็มแล้วมันถึงจะพยายามเคลียร์ cache ออกให้นะครับแต่การเคลียร์ cache ก็คือมันไม่ได้เคลียร์ออกเยอะมันเคลียร์ออกให้แค่ สี่จิกห้าจิกเพื่อที่ให้คุณใช้งานได้แค่นั้นนะครับมันไม่ได้เคลียร์ออกหมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Google Photo เวลาเคลียร์ cache นะครับคือมันเคลียร์หมดเลยก็คือสมมติรูปภาพคุณมีอยู่ห้าสิบจิกมันอัปโหลดขึ้นไปแล้วใช่ไหม เคลียร์ cache ปุ๊บมันก็เคลียร์หมดเลยห้าสิบจิกบนอุปกรณ์ของคุณมันไม่มีทิ้งพวกไฟล์ cache เหลือไว้อันนี้ก็คือข้อแตกต่างระหว่างตัวของ iCloud Photo แล้วก็ Google Photo